ทุกคนเคยชินคุ้นชินแหละแต่กลางคืนเนี่ยมหาลัยไม่เหมือนเดิมนะฮะ ห้าสี่สามลุยเว้ย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่มอรังสิตนะครับคือในช่วงเวลาตอนมหาลัยเอ่อในช่วงเช้าเนี่ยทุกคนคงจะเคยชินกับมหาลัยรังสิตแห่งนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนเนี่ยทุกคนคงไม่เคยชินเท่าไหร่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเข้ามาเห็นด้วยซ้ำนะครับว่าตอนดึกเนี่ยแต่ละตึกจะเป็นยังไงเอาละครับวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปในมอรังสิตได้ด้วยวิธีธรรมดานะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็จะไม่ให้คนนอกเข้านอกจากเด็กหอเท่านั้น เรามีคุณสิงห์ครับ นี่คือคุณสิงห์ครับคุณสิงห์จะพาเราเข้าเข้าไปครับโดยการที่คุณสิงห์จะเข้าไปเรียกร้องความสนใจจากยามและพวกเราสองคนจะหนีตายกันเข้าไปในมอ
ทำให้ยามเขว
ครับ
โอเค
เอาเลยครับ เอาละครับเรารีบวิ่งเข้าในมอทีเดียวครับ ตรงนี้จังหวะจังหวะจังหวะรถกำลังมาครับโอเคครับ เฮ้ยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามเทนนิสของมอรังสิตนะฮะ ครับอย่างที่เห็นครับตอนนี้ไม่มีใครเลยครับ น่ากลัวมาก คุณบูมบอกว่าคุณบูมน่ากลัวกว่าผีอีกนะฮะ <laughs> คือที่เนี่ยเนี่ยนะมันมีตำนานอยู่เว้ยเขาบอกว่า มีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อะไรมาจากบ้านนอกแล้วเขามาตีแบดคราวนี้เนี่ย
มาเรียนแบดมาเรียนเทนนิสกับอาจารย์
เขามาใช่ เขามาเล่นเทนนิสเขามาสายเขาลืมมาลูกแบดมา
เทนนิส
เอ้ยลืมมาลูกเทนนิสมา คราวนี้เนี่ยอาจารย์โกรธมากครับอาจารย์แล้วมีดโต้เคลี้ยงเข้าไปเฉาะหัวเด็กคนนั้นแยกเป็นสองซีกเลือดไหลนองเต็มพื้นสนามเทนนิส เอาละครับตำนานก็เลยมีอยู่ว่า ทุกๆเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่สาม นักศึกษาที่อยู่แถวนี้จะได้ยินเสียงตีลูกแบด
ลูกเทนลูกเทนนิส
ดังลูกลูกเทนนิสฮะ
ตัก
ดัง
ตักตักตัก
เอาละฮะ
เหมือนมันเด้งอยู่ตรงพื้นอ่ะ
เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าตำนานเรื่องนี้มันเป็นจริงหรือไม่
ใช่
เอานะฮะคือตอนนี้เนี่ยมืดมากเลยแล้วก็มีพวกน้ำขังอยู่อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้นะครับเป็นเก้าอี้ของคุณครูคนนั้น
ที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างบน
ที่นั่งโซยนั่งตำข้าวมันเอ้ยนั่งเฉาะข้าวมันไก่อยู่
ใช่แล้วเนี่ยเขาเอามีดอิโต้เสียบไว้ตรงเนี้ย
ใช่ฮะคือเนื่องจากว่า ทางมหาลัยแนะนำว่าให้เอาออกดีกว่า จริงๆรูเนี่ยมันเป็นรูสำหรับใส่มีดโต้สำหรับอาจารย์คนนั้นเอาไว้สับข้าวมันไก่กินครับหลังจากที่เราได้มาพิสูจน์ตำนานทุกๆคืนวันศุกร์ที่สามของเดือนจะมีคนได้ยินเสียง คนตีแบด
ตีลูกเทนนิส
ลูกเทนนิสฮะ ปรากฏว่าไม่จริงนะครับตำนานเรื่องนี้พวกเราขอให้ อนาถ ไม่จริงฮะไปที่อื่นต่อดีกว่า เอ่อไปที่อื่นต่อดีกว่าฮะ
ห้าสี่สามสอง
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ตึกสามนะครับลิฟต์ตึกสามนะฮะซึ่งมีประวัติน่ากลัวอยู่นะครับดูจากด้านข้างรอบข้างหมดเลยนะครับถึงจะเปิดไฟสว่างยังไงแต่ไม่มีคนอยู่เลยนะฮะ
นี่เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ
เอาละครับเราจะกดกันแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะคะ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศมันเริ่มชักวังเวงไงก็ไม่รู้นะฮะ ครับ เออ นี่คือชั้นนะครับ ชั้นนะฮะ เราออกมาเดินดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ นะฮะก็มืดหมดเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอาละครับเราไปกันดีกว่าฮะลิฟต์มันไม่ยอมให้เราอยู่นาน
น่ากลัวน่ากลัวเนี่ย อุ้ยจมูก จมูก
จมูกอะไรฮะ
จมูกมันแบบ ตึ๊บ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 
คุณคุณคุณบูมบอกว่าคุณบูมกำลังจับสัญญาณอะไรบางอย่างได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณบูมครับเราเล่นไหมฮะ เรื่องจริงเหรอฮะ เอาละครับเรามาถึงตำนานเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือใครก็ตามที่เดินผ่านหน้าตึกสองในช่วงประมาณเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อาจจะหายตัวไปก็ได้นะคะโดยโดยที่แบบไม่มีสาเหตุว่าเออหายไปหายไปยังไงหายไปที่ไหนแล้วก็ไม่มีใครหาเจอด้วย อืม
ไม่ทราบว่าเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหมครับ
ก็เคยได้ยินเพื่อนเขาพูดมาบ้างค่ะ
ว่า บูม
เอ้าเฮ้ยบูมอ่ะ
อ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย
เอ้าบูมอ่ะ
พี่ลองลองลอง
เอ้าเจ๊พุทธอ่ะ
อ้าว
พุทธเว้ย เอ้าเฮ้ย เจ๊เว้ย